ทำความเข้าใจกับสิ่งที่ พวกเรากำลังจะอธิบาย ทุกอย่างมีทางแก้ไข ทุกอย่างมีปัญหาก็ต้องมีทางออก ก็ไม่ได้อยากให้มีปัญหา กรมก็ไม่ได้อยากมีปัญหาผมก็ไม่ได้อยากมีปัญหาคุณวิษณุก็ไม่อยากมีปัญหา แต่เราก็ต้องทำตามขั้นตอนที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้น พูดไว้ตรงนี้ก่อนเลย ไม่ได้ทุจริต ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องมีปัญหามาก ไม่ต้องไปคิดถึงขนาดบางคน บางรุ่น ไปคุยกันที่ทางภาคใต้ พอบอกว่างบ58ไม่มีแล้ววิ่งออกไปหายออกไปเลย ยังไม่ทันฟังเลยแล้วว่างบ58ไม่มีแล้วแล้วจะทำยังไงยังไม่คุยกันเลยอ่ะ หายไปเพื่อนก็ไปตามผมก็กลัวตกใจไม่รู้ไปฆ่าตัวตายหรือเปล่า อันนี้ต้องฝากไว้นิดนึงนะครับ ก็ ขออนุญาต ให้ท่าน ตั้งใจ ใช้สมาธิแล้วก็ ไม่ต้องไปห้องน้ำบ่อยนักก็ได้ ใช้เวลากับการอยู่ในห้องนี้อยู่รับฟัง โดยเฉพาะแนวทางปฏิบัติ โดยเฉพาะข้อสงสัยต่างๆที่ ท่านอาจจะคิดว่าไม่ใช่ปัญหาของท่าน แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นปัญหาก็ได้เพียงแต่ท่าน ยังไม่เจอมัน นะฮะ ส่วนบางท่านอันนี้ก็ต้องขออภัย ก็ต้องบอกว่า ผมเองหรือตัววิทยากรของผมเนี่ยค่อนข้างจะอินดี้นิดนึง บางทีก็อาจจะกวนๆเขาเรียกว่ากวนตีนน่ะ ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าอินดี้แต่ภาษาคนสมัยก่อนพวกผมเขาเรียกว่ากวนตีน คือถามกวนมาก็ต้องถามก็ต้องตอบกวนกลับไป อันนี้ ก็ยอมรับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราทำความเข้าใจกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่ ปรากฏขึ้นเนี่ย หลายท่านถ้าอยู่ในชมรมท่านจะทราบว่าเอ๊ะทำไม อบรมที่ไหนผมก็หอบหิ้วคุณวิษณุไปตลอด ไปคนเองคนเดียวไม่ได้เหรอทำไมต้องเอาลูกน้องไปมานั่งพูดน้องเน้งน้องเน้งอะไรก็ไม่รู้ ถ้าท่านตามมาตลอดท่านจะเห็นได้ว่าเราคุยเรื่องนี้มาตลอดแล้วผมก็ พาคุณวิษณุไปทุกงานน่ะ เท่าที่จะทำได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่มันจะต้องเป็นไปอ่ะ สิ่งที่มันจะต้องเป็นไปก็คือทุกวันนี้ในระบบ เราทำงานเราใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์